หนุ่มเหนือ งวดวันที่ 1 เมษายน ให้เลขเด่น 3 8 0 2 4 เลขชุด 2 ตัว 30 32 38 40 42 48 ชุด 3 ตัว 038 438 430 ในงวดวันที่ 16 มีนาคม เลขวิ่ง 7 เข้าหลัก 10 บนหลัก 10 ล่าง 8 เข้าหลักร้อยบน เลขดังสลาก 5 ภาค งวดวันที่ 1 เมษายน 59 68 69 72 97 89 25 57 13 21 ขายดีงวดวันที่ 1 เมษายน 15 68 21 18 69 29 24 20 53 57